ก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คนเนาะทั้งในประเทศและต่างประเทศ นี่ก็กลับมาพบพ้อกับ ช่องคนเสี่ยงดวง Channel นะครับวันนี้ก็เป็นเวลา เช้าๆจักหน่อยก็สิเริ่มเริ่มไปเที่ยงไปบ่ายแล้วนะครับ พี่น้อง กินข้าวกินน้ำเด้อครับเด้อ บาดนี้ เอาบัดนี้ ช่อง คนเสี่ยงดวง Channel ก็สิมาเฮ็ด เลขดับสู่พี่น้องเบิ่งเด้อครับผม ซึ่งเป็นสูตรเลขดับครับ ดับดีดับเด่นครับ ดับคักดับแน่ครับ แต่ว่าก็มีโอกาสผิดได้คือกันนะครับ ผมมีผิดมีถูกนะครับเลข หวยร้อยเบอร์ก็เลย สิถูกหมดก็บ่แม่นแล้วปีหนึ่งก็เลยเอาบัดนี้มาเบิ่งกันเด้อครับเด้อบัดนี้ อันนี้เป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ ผมสูตรที่หนึ่ง อันสูตรเลขดับนี่ผม บนนี่มีสองสูตรนะครับล่างก็มีสูตรหนึ่ง เดี๋ยวผมสิ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยแล้วครับผมจนว่า พุ่นละ รอวันที่สิบห้าสิบหกพุ่นละ มีมาเรื่อยๆแล้วครับ เอาวันนี้มาเลขดับด้วยครับผมเลขดับบนครับสูตรที่หนึ่งครับคูณกำลังวันครับผม เอ่อ ลุงวัดวันที่สิบเจ็ดเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลที่หนึ่งมันออกสามแปดสี่สามเก้าห้านะครับผม กำลังวันก็มื้อนั้นมันก็เป็นออก วัน เป็นวัน เอ่อหนึ่งกับอาทิตย์สองจันทร์นะครับ เป็นวันจันทร์นะครับผม เอาเลขกำลังวันคือเอาเลขสองนี่มาดับนะครับผม สองมาดับ ก็เอาตามนี้เลยครับผมสามคูณสองแปดคูณสองสี่คูณสองสามคูณสองเก้าคูณสองห้าคูณสองนะครับผม สามคูณสองก็เป็นหกครับแปดสองก็ได้สิบหกครับเราเอาแต่หกเราตักหน่วยมันนะครับผมสี่สองกับแปดครับสามสองก็เป็นหกครับ เก้าสองกับสิบแปดเราเอาแต่แปดครับ ห้าคูณสองนี่ได้สิบนะครับผมห้าคูณสองนี่ได้สิบ ห้าคูณสองได้สิบดับ สามกับสี่ครับผมเอามาบวกกันแล้วมันได้สามสามสิบสี่นะครับผมสามสิบสี่เท่ากับดับ ตัวตรงมาได้ครับ ดับสามกับสี่ครับผมสามกับสี่งวดต่อมามันก็ เลขท้ายสองตัวนี่ บ่มีนะครับผมบ่มีบ่ติดสามติดสี่นะครับ ถือครับผมงวดนี้ถือครับ เบื้องต่อไปนะครับผม งวดต่อไปก็ <coughs> วันที่หนึ่งนะครับหนึ่งเดือน สอง นะครับเดือนเดือนกุมภาพันธ์ นะครับผมออกเก้าหนึ่งสองสามศูนย์เจ็ดนะครับผมเราก็เอา เก้าคูณสามหนึ่ง คูณสามสองคูณสามสามคูณสามศูนย์คูณสามเจ็ดคูณสามนะครับผม เจ็ดคูณสามต่อไปก็เจ็ดมันจะได้เจ็ดบวกสาม บวกด้วยหกบวกด้วยเก้าบวกด้วยศูนย์บวกด้วยหนึ่งนะครับ ได้ยี่สิบหกครับผมดับตรงตัวดับสองกับหกครับผม งวดนี้ ออกงวดต่อมามันก็ออกศูนย์สามนะครับผมอันนี้ก็ถือครับผม ต่อไปก็วันที่สิบหกนะครับเดือนกุมภาพันธ์ก็สี่สองสี่หกศูนย์สามเก้าสี่คูณสอง สองคูณสอง สี่คูณสอง หกคูณสอง ศูนย์คูณสอง สามคูณสองได้แปดสี่ ออกมาแล้วก็ได้แปดบวกสี่บวกแปดบวกสองบวกศูนย์บวกหกนะครับ ดับสองกับแปดครับงวดนี้ครับผิดครับผม ติดแปดครับงวดต่อมามันก็ออกสามแปดอันนี้งวดนี้ผิดเด้อครับผม งวดนี้ผิดนะครับผมงวดต่อมานะครับ วันที่หนึ่งเดือนสามนะครับได้ออกเลข ออกแปดสามห้าห้าสามแปดนะครับก็เอาแปดคูณสาม สามคูณสาม ห้าคูณสามนะครับ แล้วก็ห้าคูณสาม สามคูณสาม แปดคูณสามได้ออกมาก็คูณกันออกมาเราก็ได้สี่บวกเก้าบวกห้าบวกห้าบวกเก้าบวกสี่นะครับ ดับ สามกับหกครับผม งวดต่อมา งวดต่อมามันก็ออกสี่สองสองนะครับผมมันกับบ่มีบ่ติดสามกับหกนะครับอันนี้ดับถือครับผม ต่อไปงวดต่อมานะครับ วันที่สิบหกเดือนสามนะครับผมออกแปดเก้าศูนย์สี่สองสองครับผม ก็เอาแปดคูณห้า เก้าคูณห้า ศูนย์คูณห้า สี่คูณห้า สองคูณห้า สองคูณห้าอีกครับ ไอที่ห้านี่เป็นเลขกำลังวันเด้อครับพี่น้องพี่น้องอย่าอย่างงกันนะครับผมมันเป็นเลขกำลังวันนะครับ ก็ได้ศูนย์บวกห้า ห้าบวกศูนย์ ศูนย์บวกศูนย์ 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 ดับห้าครับผมงวดนี้ได้ห้าตัวเดียวครับบวกกันออกมาแล้วได้ห้าตัวเดียว ได้ห้าตัวเดียว งวดต่อมามันก็ออก สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์นะครับบ่มีห้านะครับผมดับห้าครับดับคักดับเนี่ย งวดต่อไปก็ สี่เจ็ดสอง สองเจ็ดศูนย์ก็เอาสี่มาคูณหก เจ็ดคูณหก สองคูณหก สองคูณหก เจ็ดคูณหก ศูนย์คูณหกอีกรอบหนึ่งครับผม ได้สี่ บวกสอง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 บวกศูนย์นะครับดับหนึ่งกับสองครับ งวดต่อมามันก็ออกหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนะครับดับถือครับดับหนึ่งกับสองครับผม วันนี้เฮาเบิ่งงวดต่อไปเลยสิบหกเดือนสี่นะครับผมหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดกับหนึ่งคูณหนึ่ง สำหรับงวดนี้นะครับดับผิดนะครับผมงวดต่อมามันออกสองเจ็ดสองนะครับ ดับคักดับเนี่ยดับบ่ถือ งวดต่อมานี่ก็ ดับอีกครับผิดครับผม เริ่มจะผิดแล้วเด้ครับอันนี้เริ่มจะผิดแล้วช่วงนี้ช่วงนี้เริ่มจะผิดแล้ว เริ่มสีกระเป๋าแห้งจักหน่อยแล้วครับผมงวดต่อมาก็ดับผิดอีกนะครับผม บัดนี้ เข้ามาเบิ่ง งวดต่อไปนะครับ คนเสี่ยงดวง Channel มีแนวทางเลือกซื้อ มากมายไม่ว่าจะเป็นสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่าง เด่นบนเด่นล่าง เลขดับบนดับล่างติดบนติดล่าง หากเพื่อนๆสนใจ กดเข้าไปชมในช่องได้เลยนะครับ หนึ่งเดือนหก กับ สองออกสองเก้าสองเก้าเจ็ดสองครับผมกับกำลังวันกับสี่กับคูณได้ครับสองคูณสี่เก้าคูณสี่สองคูณสี่เก้าคูณสี่เจ็ดคูณสี่สองคูณสี่ครับกับแปดบวกหกบวกแปดบวกหกบวกแปดบวกแปดนะครับเท่ากับสี่ครับงวดนี้ดับสี่ครับผมงวดต่อมามันก็ว่าติดเลยครับสี่สิบกับหน่วยก็ว่าติดเลยดัก ว่ามีสี่เลยนะครับผม เอ่อสำหรับส่วนนี้นะครับ มันสิดับได้เฉพาะหลักสิบและหลักหน่วยเท่านั้นนะครับถ้างวดใดดับบ่ถือก็คือติดตัวหนึ่งครับห้างเสียกับมาสองตัวเลยครับจากดับกลายเป็นเด่นซ้ำงวดต่อไปก็ดับพิษนะครับพิษพิษพิษ บัดนี้มาถืองวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ดนะครับผมห้าหกเจ็ดสองห้านะครับผมก็มาคูณกันงวดนี้ดับสามกับศูนย์นะครับงวดต่อมาวันที่ หนึ่ง เดือนสิงหากับ เก้าหนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งนะครับ เก้าเก้าเก้าคูณสองหนึ่งคูณสองศูนย์คูณสองสองคูณสองหกคูณสองนะครับผมหนึ่งคูณสองกับแปดบวกสองบวกศูนย์บวกสี่บวกสองบวกสอง ดับหนึ่งกับแปดนะครับผมงวดนี้ดับหนึ่งกับแปดดับถือนะครับผมเพราะว่างวดต่อมาวันที่สิบหก สิบหกเดือนแปดนี้ สิบหกเดือนแปดนี้ มันออกเจ็ด มันออกหาศูนย์นะครับ เลขท้ายมันออก หาศูนย์ ต่อไปเฮ้ามาดับ เอา ศูนย์ คูณสี่สี่คูณสี่หกคูณสี่เจ็ดคูณสี่ห้าคูณสี่ศูนย์คูณสี่นะครับได้ ออกมากับศูนย์บวกหกบวกสี่บวก แปดบวกศูนย์บวกศูนย์นะครับดับหนึ่งกับแปดครับงวดต่อมาวันที่หนึ่งเดือนเก้ามันก็ออกเจ็ดห้านะครับผม ดับสนิทครับ เฮาก็มาหางวดต่อไปวันนี้หนึ่งหนึ่งสี่สี่เจ็ดห้านะครับก็คูณหนึ่งคูณห้า หนึ่งคูณห้าสี่คูณห้าสี่คูณห้าเจ็ดคูณห้าห้าคูณห้า ห้าบวกห้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกห้าบวกห้านะครับดับสองกับศูนย์ครับผมงวดต่อมา มันก็ว่ามีนะครับสองกับศูนย์เลขบ่มีทั้งหน่วยบ่มีทั้งสิบเลยครับสองกับศูนย์ สำหรับงวดวันที่สิบหกกันยายนนี้ครับดับผิดนะครับดับหนึ่งกับสี่ครับ ดับหนึ่งกับสี่เพราะว่า งวดต่อมามันก็ออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้อง ออกเจ็ดหนึ่งก็ผิดไปอีกแล้วงวดนี้ก็เลย บานนี้งวดต่อมาครับผม งวดวันที่หนึ่งเดือนตุลาคม ออกห้าเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เข้ากับมาหาคำนวณหาดับงวดต่อมา ดับสี่กับสามครับผมงวดวันที่สิบหกกับว่ามีสี่กับสามนะครับผม มันออกเจ็ดสอง ต่อไป งวดวันที่สิบหกเดือนสิบ ดับสองกับแปดนะครับดับสองกับแปด ดับสองกับแปด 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 งวดต่อมา มันก็ออก ศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับซึ่งเป็นงวดว่างหันนะครับ ครับเฮาคำนวณมาจากงวดวันที่ สิบหกเดือนสิบนะครับดับสองกับแปด เลขบ่มีทั้งสิบทั้งหน่วยนะครับมันเป็นสิบก็เป็นสาม หน่วยก็เป็นเจ็ดนะครับผม บัดนี้เฮา สีมาหาคำนวณงวด สีออกไว้ๆอยู่นี่นะครับเฮาคำนวณจากงวด วันที่หนึ่งเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่คำนวณจากเลขศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดนะครับ มาเบิ่งไปพร้อมๆกันเลยครับผม งวด ต่อมา ก็คืองวดวันที่สิบหก ทับสิบเอ็ด ทับหกสี่ นะครับ เบิ่งได้อครับว่ามันสิดับหยัง เฮากะ กำลังวันงวดสิออกวันที่สิบหกนี่ก็คือมันสิออกวันอังคารนะครับผมกำลังวันก็คือสาม เฮาก็เอาศูนย์คูณสาม สี่คูณสาม ห้าคูณสาม ศูนย์คูณสาม สามคูณสาม เจ็ดคูณสามครับผมได้ ออกมาก็ศูนย์บวกสองบวกห้าบวกศูนย์บวกเก้าบวกหนึ่งนะครับ งวดนี้นะครับผม ก็คือดับหนึ่งกับเจ็ดครับผมดับหนึ่งกับเจ็ด ดับหนึ่งกับเจ็ดครับผม หนึ่งและเจ็ดดับบนนะครับผมสูตรที่หนึ่ง สูตรที่หนึ่งได้ดับ หนึ่งกับเจ็ดครับผมหนึ่งกับเจ็ด แล้วก็มาว่ารุ่นไปพร้อมๆกันนะครับว่าเลขดับของผมนี่มันสิเจ๋งจริงบ่หรือจังใดนะครับผม มันสิเจ๋งบ่มันสิเจ๋งครับบ่หรือมันสิเป็นจังใดนะครับ ถ้าว่าเจ๋งก็ จากสีดับก็กลายเป็นเด่นก็มีนะครับผมคือยังมันสิผ่านๆมาแล้วครับแต่ว่าส่วน อัตราการชนะนะครับผมอัตราการชนะดับชนะนะครับสองต่อหนึ่งครับผม ดับถึงมาแล้วสิบสองงวดนะครับผมผิดแค่หกงวดนะครับผม ถามมาลุ้นงวดนี้นะครับว่ามันสิดับหนึ่งกับเจ็ดอีหลีบ่ ถามมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม เอ่อ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องนะครับที่เขามารับชมนะครับก็ถ้าว่าเป็นการรบกวนก็ขอกดไลค์กดติดตามให้ช่องเล็กๆอย่างช่องคนเสี่ยงดวงหน่อยนะครับผม ก็ ลองเป็นเอาไปนั่นเบิ่งก็ได้ครับพี่น้องถ้าพี่น้องมีเลขเด็ดจังใดก็ลองเอาไปไต่ตองเบิ่งก็ได้ครับอันนี้ก็เป็นเพียงแนวทางซื่อนะครับผม งวดนี้สรุปแล้วครับงวดนี้ งวดวันที่สิบหก เดือนสิบเอ็ดสิมานี่ หลักหน่วยกับหลักสิบนี่สิบ่ติดหนึ่งกับเจ็ดนะครับถ้ามันดับถึงนะครับถ้ามันดับผิด ก็ถ้าเป็นดับผิดผมก็คิดว่า หนึ่ง สีมานะครับหนึ่งสีมาติดนะครับเจ็ดคืออยู่บ่คือหรอกครับถ้าแม่นดับผิดนะครับ ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับพี่น้อง มันก็มีผิดมีถูกล่ะลองเบิ่งลองเบิ่ง แต่ผมก็ว่าอัตราการชนะก็สองต่อหนึ่งผมก็คิดว่าสิบสอง ถือมาสิบสองดับมาถือสิบสองงวดก็ผิดแค่หกงวดผมก็ว่ามันก็น่าระวังเด้เนาะครับ เอ่อสุดท้ายนี่สุดท้ายอีหลีอีหลีอีหลอนะครับพี่น้องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขหัวรวยเบื่อกันทุกคนนะครับผม วันที่สิบ หกเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คอยโศกให้มันนะครับให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับเศรษฐีพันล้านนะครับว่าเอาร้อยล้านนะครับผมเอาถือได้หลายนะครับผมขอบคุณนะครับ